สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัว เอ็ม พี สาม Music on Hold นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นของ Lomasoft นะครับ ใช้งานกับตู้สาขาโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ เป็น เอ็ม พี สาม Music on Hold แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีสายต่อ อันนี้สำหรับตัว NEC เอส แอล พัน โดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีด้านหนึ่งเนี่ยเป็น อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวแจ็คนะครับสำหรับเสียบตัวอุปกรณ์ เอ็ม พี สาม on Hold นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะด้านนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ จะมีตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวสำหรับ forward แล้วก็ reverse นะครับ ตัวที่เป็น กด play หรือก็หรือไม่ก็หยุดนะครับ แล้วก็โหมด โหมดจะใช้ได้สามโหมด โหมดแรกก็คือเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็เป็นตัว เอส ดี mini micro SD ของตัวอุปกรณ์เอง แล้วก็เป็นวิทยุนะครับ ด้านนี้ก็จะก็จะเป็นตัวต่อสำหรับแจ็คตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวตู้สาขานะครับ โดยที่ใช้ตัวแจ็คตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะไปเข้าตู้สาขาด้วย อาร์ เจ สิบเอ็ด ทีนี้ตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวสลับต่อต่อแจ็คนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เสียบอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ ดี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ micro SD ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เก็บเสียง เอ็ม พี สาม นะครับ เราก็จะนำตัวนี้ไปบันทึกเสียงมา แล้วเราก็สามารถที่จะใช้สำหรับที่เราจะต่ออุปกรณ์ได้นะครับ ทีนี้เราลองเปิดดูนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ตอนนี้บลูทูธก็จะเริ่มทำงาน เราก็จะทำการต่อกับอันนี้จะเป็น Samsung Galaxy Y
The Bluetooth device is connected successfully.
อันนี้คือต่อแล้วนะครับ ผมก็จะลองเปิดเพลง อันนี้ก็จะเพลงที่เล่นจากตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ เราก็มาต่อ ผมก็ต่อไปที่อันนี้ background นะครับ แล้วก็กดที่ตัวโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถที่ปรับ volume
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หรือลด volume นะครับ อันนี้ ทีนี้กรณีที่เราเปลี่ยนโหมดแล้วกดตัว M
Music Play Folder.
อันนี้ก็เป็นเสียงที่เล่นมาจากตัวใน MP3 On Hold เองนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานเพื่อจะต่อกับตัวตู้สาขาได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็จะมีเพลงเปิดมาแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเพลงได้โดยง่ายนะครับ ขอบคุณครับ